สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาแก๊งเด็กผีนะคะ แก๊งเด็กผีใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่
วันนี้หัวหน้าแก๊งจะพา ออกล่าเหยื่อนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม อ้าวหัวหน้าเอายิ้มหน่อยเร็วๆหัวหน้ารูปหล่อเร็วๆหล่อไหมคะ อันนี้เขาเรียกแดคูล่าป่ะอุ้ยเป็นแผลด้วยเหรอ
ใช่
แผลเย็บกี่เข็มมาน่ะ
ตาแข็ง
กระทิงแดงจ่ายให้ อันนี้หัวหน้าผีนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพาซิ่งนะ เดี๋ยวอันนี้ ลูกน้องวันนี้จะพาไปล่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูนะคะ อ้าวเริ่มได้ครับ
ดีค่ะ
เอาต้องติดเครื่อง
ครับ โนโนโนดีค่ะดี ใส่เกียร์หนึ่ง
อันนี้ได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เร็วหัวหน้าอย่าขายหน้าสิ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะ เก่งมากเรายังไม่สามารถขับได้นะ เก่งมากอะชวบเด็กผี เด็กผีบ๊ายบายโอ้โหน่ารักมาก บ๊ายบาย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  มาแล้วเดี๋ยวก็กลับมา เก่งไหมเก่งไหม ดูบรรยากาศนะคะ น้องโกโก้แม่ใบบุญนุ่นใบบุญ ดูใบบุญนะคะ ดูรอบๆวันนี้อากาศเย็นๆพาท่านผู้ชมมาเที่ยวฟาร์มนี่ไงคะหลังบ้านใบบุญไม่ต้องห่วงนะคะมีบ้าน อันนี้ใบบุญ ใบบุญ นี่ไงไอ้ต้นมังคุด มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก๊งเด็กผี ช่วย <laughs> อันนี้ฟาร์มนะคะ เห็นไหมที่อยู่ที่บ้านใบบุญไม่น่ากลัวเลยอันนี้บ้านของพี่สาวเพื่อน นู่นนู่นนู่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> วันนี้จะพาเที่ยวบรรยากาศเย็นๆนะคะบรรยากาศเย็นๆ แก๊งเด็กผีแก๊งเด็กผี <laughs> ไหนดูซิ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 ความสนุกสนานบ๊ายบายครับบ๊ายบาย น่ารัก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  เห็นไหมบ้านใบบุญก็มีประตูด้วยเห็นไหม ดูใบบุญ ใบบุญสนมาก ใบบุญ ชวบ ขยันไหม <laughs> ลิกกี้มานี่ก่อน อันนี้หัวหน้านะคะ หัวหน้าแก๊งผี หล่อไหมคะแดกูล่า ชวบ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  เห็นภาพเด็กๆแล้วน่ารักโอ้มีความสุขมีความสุขมากมีความสุขมาก เนี่ยตอนนี้เก่งมากนะ ช่วยขนฟางด้วย อันนี้วันนี้มาสนุกอยู่ที่ฟาร์มนะคะบ๊ายบายน่ารักจังน่ารักจังบ๊ายบายจ้า อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักบ๊ายบาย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  ดูความน่ารักค่ะความน่ารักของเด็กๆนะคะ อ้าวยืนตรง เอาเต้นให้ดูหน่อยเลยเต้นให้ดูหน่อยเลย
เต้นเลยไปเต้นก่อนไปเต้น
เต้นท่าไหนเอาลิกกี้
เต้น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 
คนนี้ชื่อลิกกี้นะ
เต้นแล้วเต้นก่อนเต้นเต้น
เออ เออเฮ้ยโอ้โห ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJaiไม่จิงโจ้นะคะ วันนี้พามาเที่ยวฟาร์ม มาดูความน่ารักน่ารักของเด็กวันนี้เป็นฮาโลวีนนะคะ มันปล่อยผีเด็กปล่อยผีเด็ก นึกถึงตอนเด็กๆ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ วันนี้มาพามาเที่ยวชมดูฟาร์มนะคะ อันนี้ฟาร์มกับเพื่อนอันนี้ฟาร์มกับเพื่อน อันนี้ของเรา อันนี้คอกใบบุญ ใบบุญใบบุญใบบุญมาเร็วๆโชว์หน่อยเร็วๆนู่น มาแล้วจะจบแล้ว
ให้ตั้งมันชื่อว่าอะไร
ใครนะ
ตัวนั้น บัตตี้
มาดูหน้าเป็นแผลก่อนเดี๋ยวเราถ่ายใกล้ๆดู <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ไงไอ้ตัวนี้ที่ขึ้นไอ้ใบบุญน่ะที่ลงคลิปขึ้นหลังใบบุญแต่ก่อนนะมากัดแกล้งใบบุญขึ้นหลังใบบุญเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ข้าวน้ำ ไม่ถอด ตาถอดนี่น้อง มานี่ก่อน บักเป็น
เอาไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย